อ้าวเฮ้ยคุณขแมประกาศดับเบิลยูบีซีรับรองจัดงานแห่เข็มขัดยิ่งใหญ่แต่งานนี้โอละพ่อกลายเป็นที่คือฮาที่ประเทศกัมพูชาเมื่อนายเรจันตอนประธานกุลแขมนานาชาติเคเคและรองประธานสหพันธ์กุลแขมนานาชาติได้นําเข็มขัดกุลแขมของสภามวยโลกดับเบิลยูบีซีกลับสู่บ้านเกิดโดยประธานกุลแขมนานาชาติเผยว่าได้ใช้เวลากว่า1ปีในการขออนุญาตจากทางสภามวยโลกดับเบิลยูบีซีเพื่อที่จะนํานักกีฬากุลแขมไปแสดงศิลปะการต่อสู้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อม ทั้งได้ยื่นขอลิขสิทธิ์ให้ทางสภามวยโลกรับรองก่อนนำเข็มขัดแห่รอบเมือง พร้อมกันนี้ยังชี้ว่านี่คือการปูทางให้กุนแขมสามารถจัดการแข่งขันชิงแชมป์เข็มขัดเส้นนี้อย่างเป็นทางการเพื่อส่งเสริมศิลปการต่อของประเทศสู่สายตาชาวโลกและถือเป็นครั้งแรกที่มีทงชาติกัมพูชาวรวมถึงภาพนครวัดได้ไปอยู่บนเข็มขัดถือเป็นการที่สภามวยโลกยอมรับกีฬาของพวกเขาอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาสภามวยไทยโลกดับเบิลยูบีซีมัวอีไทยได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่าถึงเพื่อนสมาชิกทุกคนกุนแขมยังไม่ได้รับการรับรองจากสภามวยโลกเข็มขัดเส้นที่เห็นเป็นเพียงของขวัญพิเศษ จากโมริซิโอสุไลมานประธานใหญ่สภามวยโลกที่มอบให้กับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อเชื้อชูเกียรติที่ให้การสนับสนุนเนื่องในโอกาสที่พวกเขาจะจัดการแข่งขันมวยสากลในวันที่14เมษายนนี้เท่านั้นสำหรับกัมพูชาเตรียมที่จะจัดการแข่งขันมวยสากลชิงแชมป์เข็มขัดเงินดับเบิลยูบีซีินเวอร์ในวันที่14เมษายนนี้ทําให้ทางสภามวยโลกได้ส่งเข็มขัดที่ระลึกเพื่อเป็นการเชื้อชูเกียรติให้กับทางรัฐบาลที่ให้การานกนสนับสนุนตามปกติ